ในเช้าวันนี้นะครับ ก็ยัง sideway อยู่นะ ก็ BTC ตอนนี้ยัง sideway อยู่ข้างบนนะครับ บริเวณโซนนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ก็ sideway เหมือนกัน แนวโน้มนะครับ ค่อนข้างที่จะ อาจจะมีการปั๊มขึ้นไปต่อหรือเปล่า เพราะว่า ตรงนี้เราสังเกตได้จากว่ามัน sideway อยู่ข้างบนเพื่ออะไรครับ เพื่อให้ time frame ย่อยอ่ะ RSI มันย่อตัวลงนะครับลองสังเกตดูตอนนี้ย่อตัวลงแล้ว เห็นไหมตรงนี้นะครับเนาะ ให้ RSI มันปรับตัวลงแล้วอาจจะมีการปั๊มขึ้นมาอีกรอบหรือเปล่า เนาะก็ไม่แน่นะครับนะก็อาจจะมาอีกสักรอบหนึ่งเพราะว่าถ้าเราดูใน time frame 4ชั่วโมงเหมือนมันยังจะไม่ครบ wave นะ ถ้าเราจะเอา5 wave ใช่ไหมเราก็ขึ้น 1 2 3 4 อีกสักรอบหนึ่งหรือเปล่า หรืออาจจะไม่ขึ้นสูงกว่า อาจจะทำเป็น double แค่นี้ ก็เป็นได้นะครับทำ double อีกรอบหนึ่ง ก็ต้องรอดูนะครับนะว่าตอนนี้มัน sideway ในรูปแบบของ sideway ออกข้างแล้วกันนะครับเนี่ย เป็น flag ออกข้างนะก็ เลือกทางขึ้นบนหรือจะลงต่อหรือเปล่านะก็ต้องมารอดูนะ BTC ตอนนี้แต่ถ้าเราดูใน RSI 4 ชั่วโมง จะสังเกตว่าตอนนี้ยังเป็นเทรนอยู่นะเทรนขาขึ้นอยู่นะแต่ MACD อาจจะแบบ อาจจะทำ low แล้วแต่ว่าก็สามารถดีดตัวเด้งขึ้นต่อได้นะ ส่วน time frame day ยังไม่ย่อนะ RSI วิ่งเป็นเส้นตรงออกข้างนะครับเนี่ยก็ sideway ชัดเจนนะแต่ว่าเหมือนปรับฐานค่อยๆสูงขึ้นนะครับนะ ในส่วนของ BTC นะครับนะ ค่อนข้างสูงขึ้นนะก็ จับตาดู แต่ถ้าเราดูจาก week อะเหมือนอีกนิดนึงนะครับอีกมันเหมือนอยากจะวิ่งขึ้นมาทดสอบเส้นนี้ก่อนนะ ในส่วนของ week นะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้ RSI มันอยู่เหนือแค่ 50ละซึ่งเป็นแนวโน้มในเทรนขาขึ้นนะครับนะแล้วก็ เหมือนอยากจะมาย่อตัวจุดนี้นะลงหนักๆในช่วงนี้นะก็ต้องระวังตรงนี้ด้วย หรือไม่ก็อาทิตย์นี้อาจจะ sideway ออกข้างรออะไรบางอย่างหรือเปล่า เพื่อให้ RSI ปรับตัวลงหรือเปล่า แล้วก็ รอวันที่ 2 CPI อีกทีที่เฟดจะประกาศหรือเปล่านะ ถ้ามัน sideway ออกข้างเพื่อปรับ RSI ลงเนี่ยแนวโน้มเป็นไปได้ว่า เพราะว่าตลาดก็รับรู้แล้วว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยเท่าไหร่ใช่ไหม ก็เป็นแนวโน้มที่ว่า sideway เพื่อให้ปรับฐานให้ RSI มัน ย่อตัวลง แล้วพอ CPI ออกมาปุ๊บดีดขึ้นหรือเปล่า ก็ไม่แน่นะครับนะแต่ว่าตอนนี้ดอลลาร์ก็กำลังจะกลับตัวละใกล้แล้ว นะในส่วนของดอลลาร์ตอนนี้มาดูกันว่าเป็นไงนะ นิดนึงนะครับนะ โอเคนี่ ตอนนี้ ดอลลาร์เริ่มแล้วนะครับใกล้ละใกล้ถึงแนวรับแล้วตอนนี้ถึงแนวรับแล้วนะในโซนของดอลลาร์นะ ตอนนี้ก็มาแตะที่ รับ time frame day นะครับนะอยู่ตรงนี้ 101.4 นะครับนะในส่วนของดอลลาร์ก็ใกล้ใกล้ที่จะปรับตัวขึ้นแล้วหรือเปล่านะเพราะว่า RSI ก็ sideway หรืออาจจะ ลงอีกสักรอบนึงก็เป็นได้นะครับเนาะ ก็ไม่แน่นะอาจจะลงต่อก็ได้นะถ้าลงต่อมันก็จะโอ้โหลึกลงมานะ ถ้าเราดูในสัปดาห์ เริ่มแท่งที่มันเทเริ่มสั้นลงแล้วนะครับนะในส่วนของสัปดาห์นะเพราะว่ามันติดแนวรับตรงนี้แล้วก็ต้องระวังในส่วนของดอลลาร์ดีขึ้นด้วยก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเราดูจาก week แล้วยังเหลือนะ ยังเหลือให้ลงอีกนะ อาจจะมารับแถบนี้ก็ได้ให้มาทดสอบที่ MA 200นะครับ BTC ก็จะขึ้นมาทดสอบที่ EMA 200 เช่นกันนะครับนะก็ต้อง ไม่แน่ไม่แน่นะโอเคนะก็ฝากไว้เท่านี้ทางคอมมูนะครับเนาะใครที่อยากเข้ากลุ่มก็ไลน์หน้าโปรไฟล์นะครับเนาะโอเคนะครับเนาะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ